ลูกอม POPZA นะครับ เป็นลูกอมตัวใหม่นะครับ สอดไส้ผงซ่านะครับ รสแตงโม เดี๋ยวเรามาดู กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ ว่าข้างในมันลูกอมมันจะเป็นเม็ดแบบไหน นี่เม็ดแบบนี้เลย เห็นไหมเพื่อนๆ เราจะมาผ่า ลูกอมดูครับ นี่ นี่มาชิม อร่อย เย็นๆ ลูกอมเย็นๆ รสแตงโมอร่อย หวานหอม เย็นในปากเลย ไปหาซื้อดูนะครับ ลูกอมรุ่นใหม่เลยอันเนี้ย